ใครเห็นก็อึ้งเมนูอาหารเช้านางเอกดัง กินน้อยแค่นี้อิ่มจริงเหรอ หลายคนทราบดีกว่าการเป็นดารานักแสดงที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตา แน่นอนว่าการกินอาหารต่างๆ นั้นสำคัญมาก โดยเฉพาะซุปตาแดนมังกรที่ค่อนข้างจริงจังกับหุ่นเป็นอันดับต้นๆ จนเกิดภาพที่เห็นตามสื่อโซเชียลยิ่งดาราผู้หญิงส่วนใหญ่จะดูตัวเล็กตัวน้อยบอบบาง หรือที่เรียกกันว่าคลั่งผอม อย่างล่าสุดนางเอกดังซ่งอี้ ซองอี ที่ล่าสุดเธอได้ออกมาแชร์ภาพเผยใบหน้าสวยสดยามเช้า พร้อมเมนูอาหารที่เธอเขียนไว้ว่า อาหารเช้าวันนี้คืออัญประกาศเดี่ยวเปิดไข่ดาว2ฟองบล็อกโคลี่4ฟอง ก่อนจะเดินทางไปร่วมงาน 2023 อีกิยี่สกรีนไนท์ แฟนๆเห็นภาพก็ต่างช็อกตกใจเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่า นี่เป็นอาหารเช้าแบบไดเอทหรือเปล่า ไม่มีซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานเหรอ ซึ่งสาวซ่งอี้เธอก็ได้ตอบกลับแฟนคลับไปว่า ผู้ช่วยไม่ยอมให้ฉันกินมัน เชื่อว่าหลายคนที่ได้เห็นเมนูอาหารของซ่งอี้แล้ว อาจจะไม่อิ่มต้องขออย่างอื่นเพิ่มแน่นอน